จังหวัดระยองค่ะ เตรียมผลักดันโครงการคีตะมวยไทยสู่นานาชาติ มรดกไทยสู่มรดกโลก นายกัญชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานการประชุมและร่วมรับฟังการนำเสนอโครงการคีตะมวยไทยสู่นานาชาติ มรดกไทยสู่มรดกโลก โดยมีนางกัญชลาสุขิตระกูล ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมค่ะ ซึ่งทางนี้สมาคมกีฬามวยไทยคีตะมวยไทยได้กำหนดจัดการประกวดแข่งขันคีตะมวยไทยขึ้นในพื้นที่จังหวัดระยอง ซึ่งถือเป็นการส่งเสริมสร้างการรับรู้กระตุ้นความสนใจและสร้างความร่วมมือของคนไทยในการผลักดันศิลปะแม่ไม้ลูกไม้มวยไทยไปสู่ประชาคมโลกขณะที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 1 และ 2ก็ได้มีการดึงนักเรียนกลุ่มเป้าหมายมาเข้าร่วมการประกวดแข่งขันคีตะมวยไทยซึ่งจะมีการจัดการแข่งขันในจังหวัดระยองเร็วๆนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังเป็นการส่งเสริมให้คีตะมวยไทยเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศที่จะช่วยเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของไทยและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับประเทศได้อย่างยั่งยืนขณะเดียวกันนะคะทางสมาคมได้ทำบันทึกความเข้าใจความร่วมมือกับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในการส่งเสริมและพัฒนาทักษะกีฬามวยไทยในรูปแบบคีตะมวยไทยในสถานศึกษาจนนำไปสู่การเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทั้งในระดับภูมิภาคจนถึงระดับสากลค่ะ